นี่ เรากำลังจะเข้าไปที่น้ำตกผาตาดนะครับ กาญจนบุรีนะครับ ตอนนี้เวลา 10 โมง 6 นาทีนะครับ น้ำตกผาตาด ตอนนี้ฝนกำลังแล้วนะ กำลังจะตกแล้วนะ มาแล้วนะครับ มาถึงแล้วนะครับ
อีก 200 เมตร คุณจะถึงจุดหมาย
แล้วก็เข้ามาก็ด่านเก็บค่าบริการนะครับ ตอนนี้มาถึงที่นี่ก็ 10 โมง 20 นาทีนะครับ นี่ อัตราค่าบริการนะครับ ผู้ใหญ่ 60 บาท เด็ก 30 บาท
60ใช่เหรอ แพงอยู่นะ
รถจักรยานยนต์ 20 รถ 4 ล้อ 30 บาท ครับ 2 คน 150 บาทนะครับ รวมทั้งรถด้วยนะครับ
ค่ากางเต็นท์ด้วยคิดยังไงคะ
ถ้ากางเต็นท์เดี๋ยวติดต่อเจ้าที่
อ๋อ
ด้านในอีกทีหนึง
โอเค
คนมาให้ใช่ไหมคะ
ก็มีพกติดตัวลงไปด้วยนะครับมีเจ้าที่เช็คอยู่
อ๋อ โอเคครับ
ไม่ใช่
ขอบคุณครับ ทริปนี้นะครับเบาแจ็คตั้งใจนะครับจะมาตอนแรกกะว่าจะมากางเต็นท์เนาะแต่คิดไปคิดมานะเอารถใหญ่มาก็เลยตั้งใจเลยนะครับว่าจะนอนในรถนะครับหลังจากเล่นน้ำตกอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะหาที่จอดรถนั่งหามุมดีๆเนาะเอาไว้สำหรับนอนค่ำคืนนี้นะครับสำหรับน้ำตกผาตาดนะครับบ่าวแจ็คก็ดูๆเนาะมันรู้สึกว่ามันจะมี3ชั้นนะครับเดี๋ยวบ่าวแจ็คก็จะขึ้นไปเก็บภาพไปทำคลิปอยู่ชั้นที่3ก่อนแล้วค่อยมาทำคลิปชั้นที่2แล้วก็มาทำคลิปชั้นที่1นะครับจุดตรงนี้ก็คือน้ำตกชั้นที่3นะครับวันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะครับนักท่องเที่ยวจะเยอะหน่อยนะครับถ้าเป็นวันธรรมดานะครับนักท่องเที่ยวจะเบาบางนะครับมาเที่ยวน้ำตกวันนี้น้ำเยอะนะครับท่านผู้ชมน้ำใสน่าเล่นขนาดเลยมุมถ่ายรูปนี้เราเลือกถ่ายเยอะแยะไปหมดเลยนะครับอยากจะถ่ายมุมไหนมุมไหนที่เราอยากจะถ่ายนะถ่ายได้เต็มที่เลยนะครับสำหรับน้ำตกชั้นที่3นี่นะครับก็จะมีจุดที่ไม่ให้ขึ้นไปนะครับคือชั้นบนสุดนะครับก็จะมีช่วงบางจุดนะครับที่เจ้าหน้าที่ให้นักท่องเที่ยวได้เล่นน้ำเล่นอะไรได้นะครับแต่ส่วนมากนะครับนักท่องเที่ยวก็จะขึ้นมาสัมผัสความงามแล้วก็มาถ่ายรูปนะครับ แต่สำหรับบ่าวแจ็คนะครับบ่าวแจ็คขึ้นมาทำคลิปนะครับบ่ได้เล่นน้ำในรอบนี้นะครับเพราะว่านักท่องเที่ยวเยอะ บ่ได้เล่นบ่มีโอกาสได้เล่นนะครับท่านผู้ชม อาย <laughs> อายครับถึงบ่าวแจ็คบ่ได้เล่นน้ำนะครับแต่ก็ม่วนอกม่วนใจนะครับเพราะว่าได้มาเห็นแล้วก็ได้มาสัมผัสน้ำละอองน้ำก็ชุ่มฉ่ำแล้วนะครับสำหรับบรรยากาศวันนี้นะครับอากาศดีนะครับบ่ฮ้อนแดดบ่แรงนะครับบรรยากาศนี่นะดีขนาดเลยอะงามแตะแตะงามแตะงามว่าเลยนะครับ
สุดยอดอลังการเลยนะเนี่ย อันนี้มาเดือนตุลานะครับ
บริเวณที่บ่าวแจ็คกำลังปีนป่ายไปตรงนี้นะครับ มันบ่ลื่นนะครับ แต่ก็ให้ระวังระวังนะครับ เพราะว่ามันปีนป่ายก็ลำบากเหมือนกันนะครับ แต่ละชั้นแต่ละชั้นก็จะมีเจ้าหน้าที่ประจำการนะครับ คอยดูแลนักท่องเที่ยว ดูแลความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวอะครับ
แล้วกูจะไปยังไง
สำหรับนักท่องเที่ยวทุกคนนะครับที่ขึ้นมานะครับ ก็มาได้แค่จุดบริเวณที่บ่าวแจ็คยืนอยู่แถวๆนี้นะครับสำหรับบ่าวแจ็คก็ทำคลิปเนาะแล้วก็ถ่ายรูปเก็บภาพไว้ได้เยอะแล้วนะครับสำหรับชั้นนี้นะครับ เดี๋ยวบ่าวแจ็คก็จะพาท่านผู้ชมลงไปดูชั้นที่2เนาะน้ำตกผาตาดชั้นที่2ตามบ่าวแจ็คลงไปเลยนะครับ จุดบริเวณแถวนี้ที่บ่าวแจ็คกำลังเดินไปนะครับ ก็คือน้ำตกชั้นที่2นะครับ หินมันจะเป็นคล้ายๆ แบบหินปูนเดินไปได้สบายมากๆเลยนะครับ เพราะว่ามันไม่ลื่นเนาะแต่ก็เดินให้ระวังระวังกันแล้วกันนะครับ อย่าประมาทนะครับ บริเวณแถวนี้ก็คือน้ำตกชั้นที่1นะครับอยู่ใกล้กับลานกางเต็นท์เลยสำหรับชั้นที่1นะครับบ่าวแจ็คต้องขออภัยอย่างสูงนะครับสำหรับรูปภาพนะครับวิดีโอบ่าวแจ็ค บ่ได้ถ่ายรูปแนวนอนนะครับ ลืมไปนะครับ ถ่ายแต่รูปแนวตั้งให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน ก็ขออภัยอย่างแรงเลยนะครับสำหรับตัวน้ำตกนะครับ แต่ละชั้นละชั้นนะครับ ชั้น1ก็สวย ชั้น2ก็สวย ชั้น3ก็สวย สวยแตกต่างกันนะครับ สรุปแล้วคืนนี้บ่าวแจ็คกับอี่แม่บ่นอนแล้วนะครับ ที่นี่นะครับท่านผู้ชม เปลี่ยนแผนนะครับ จะขับรถไปที่อุทยานเขื่อนศรีนครินทร์นะครับ บ่าวแจ็คจะไปแวะนอนที่ไอ้น้ำตกห้วยแม่ขมิ้นเลยทีเดียวเลยนะครับ เรื่องของเรื่องตี้บ่าวแจ็คจะย้ายไปนอนที่เขื่อนศรีนครินทร์ที่น้ำตกห้วยแม่ขมิ้น เพราะว่าที่นู่นมันมีห้องน้ำเยอะเนาะ วันนี้พอดีที่นี่เขากางเต็นท์กันเยอะมากๆ นักท่องเที่ยวก็เยอะเนาะ บ่าวแจ็คก็เลยไม่อยากจะแย่งห้องน้ำ เพราะว่าที่นี่ห้องน้ำมันมีปริมาณน้อยนะครับ มีจำนวนจำกัดไม่เยอะนะครับ ไม่เยอะเท่าที่นู่นนะครับ ยังไงยังไงแล้วนะครับ ท่านผู้ชมก็คอยติดตามนะครับ ตามบ่าวแจ็คไปดูที่น้ำตกห้วยแม่ขมิ้นนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ บ่าวแจ็คเอาไว้เพียงเต้าอี้ก่อนเนอะ สนับสนุนช่องเพียงแค่ปลายนิ้วนะครับ กดไลก์ กดติดตาม เพียงเต้าอี้ บ่าวแจ็คก็ชื่นใจแล้วนะครับ